เราฟังเราดูอะไรแล้วเราสบายใจโล่งใจคลายใจไม่อึดอัดใจนั่นแหละคือสาระธรรมที่ตรงต่อสัจธรรมแท้จริง แต่ คือในขณะที่เรา มีความสุขเราหัวเราะสิ่งภายนอกที่มันจะมาบั่นทอนจิตใจมาทำให้เราอึดอัดมันจะแทรกเข้ามาไม่ได้ในขณะที่ใจเรามีความสุขเนี่ยคือสาวสาวดอยจะนำต้องการที่จะจะสื่อตรงนี้นะคะอยากให้ทุกคนที่เข้ามา ไม่ต้องมาเอาสาระอะไรเพราะว่าถ้าคุณตามหาสาระเมื่อไหร่ คุณเน้นสาระมากเมื่อไหร่นั่นคือคุณจะได้เป็นสาระความรู้แต่คุณจะได้อะไรที่มันเป็นความสุขใจ ตรงสัจธรรมไหมไม่เมื่อได้ความรู้ได้สาระเราก็จะได้จะได้จะมี จะมีสัมภาระแบกที่เป็นความรู้ <chuckles> มันดีกับโลกมันดีต่อโลกแต่มันก็ยังไม่ตรงธรรมเพราะว่าในสัจธรรมที่แท้จริงไม่ให้เอาอะไรทั้งนั้นผ่านมาแล้วก็ให้วางให้ปล่อยให้ผ่านอันเนี้ยคือสัจธรรมของที่สาวดอยเข้าใจนะสาวดอยก็เลยจะนำเสนอการพูดคุยของสาวดอยบางคนบอกว่าโอ้ยสาวดอยอะไรมาคุยเรื่องหอยเรื่องกล้วยหอยเรื่องกล้วยเรื่องอะไรก็ช่าง มันก็เป็นแค่ คำพูดที่อุปโลกพูดเข้ามาเพื่อให้มันแยกหมวดหมู่ได้แค่นั้น การที่ใครจะเอาไปตีความเราพูดถึงหอยทำไมหัวเราะกันจังหัวเราะกันจังเพราะว่าจิตของแต่ละคนไปปรุงแต่งไปตีความเพราะว่าเราสัญญาข้อมูลที่ว่าเราไปแปลงมันเป็นอย่างอื่นไปตีความแล้วเราก็หัวเราะแต่ถามว่ามันน่าเกลียดอะไรไหมมันจะน่าเกลียดหรือไม่น่าเกลียดอยู่ที่จิตพิจารณาของเราเองแต่ละคน เพราะฉะนั้นบางทีเราไปฟังคนอื่นเขาพูดเขาคุยเราจะบอกโอ๊ยทะลึ่งตึงตังลามกมันจะลามกหรือไม่ลามกจะทะลึ่งหรือไม่ทะลึ่งอยู่ที่เราคนฟังแล้วจิตของเราจะเอามาตีความพิจารณาถ้าเราฟังมันเป็นธรรมดามันก็คือธรรมดาไม่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือสัจธรรมคำพูดคำเรียก หรือว่าสิ่งใดๆล้วนเป็นธรรมะทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปจำกัดความว่าแบบนี้นะธรรมะจะต้องแบบนี้การปฏิบัติธรรมจะต้องแบบนั้นมันธรรมะมันไร้รูปแบบนะคะไร้รูปแบบ แล้วการปฏิบัติก็ไม่ได้จำกัดการนะคะได้ตลอดเวลาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่จำกัดการแล้วก็ไม่ไม่มีรูปแบบจริงๆไม่มีไร้รูปไร้แบบไร้รูปไร้นามในสัจธรรมจริงคือสุญญตามันไม่มีอะไรไง ไม่มีทั้งดีและไม่มีทั้งไม่ดี ไม่มีอะไรสักอย่างนั่นแหละคือสุญญตาก็มันเป็นศูนย์อะไม่มีหนึ่งไม่มีสองไม่มีอะไรศูนย์ก็คือศูนย์แต่ ไอ้ที่สาวดอยพูดเนี่ยพูดตามความเข้าใจนะไม่ได้ไม่ได้สอนเด้ออันนี้คือพูดให้ฟังมาช่องสาวดอยหรือไปช่องไหนคุณไปแล้วคุณมีความสุขฟังแล้วมีความสุขโล่งใจสบายใจในขณะที่เราหัวเราะสิ่งความอึดอัดมันจะแทรกเข้ามาในโสตประสาทเราในความคิดเราไม่ได้นั่นแหละคือ คุณได้โดเดินมาใกล้เข้าไปแล้วใกล้สุญญตาเข้าไปเต็มทีแล้วอาจจะยังไม่เต็มร้อยแต่ในขณะที่เราหัวเราะมีความสุขแวบๆหนึ่งอาจจะแค่แวบเดียวชั่วไก่กระพือกระพือปีกหรือชั่วสายฟ้าแลบอย่างเงี้ยแต่มันมีค่ามหาศาลมันเป็นกุศลมหาศาลต่อตัวเราแล้วก็ผู้ให้เพราะอะไรเพราะแวบหนึ่งที่คุณมีความสุขใจคุณโล่งจิตคุณโล่งนั่นน่ะกิเลสไอ้ด้านชั่วร้ายมันแทรกเข้ามาไม่ได้มันก็ทำให้ช่วงเวลาช่วงนั้นแวบหนึ่งของคุณนั้นน่ะมันว่างนั่นแหละมันว่างแล้วมันอย่างอื่นมันเข้ามาไม่ได้อันนั้นแหละก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นได้บ่อยๆก็ยิ่งดีเลยนะคะจะยิ่งดีดีต่อใครดีต่อตัวเรานี่แหละเพราะฉะนั้นดูอะไรฟังอะไรแล้วเครียดทุกข์ไม่ต้องดูดูอะไรฟังอะไรแล้วโล่งใจสบายใจให้ไปหาดูเราคือผู้เลือกชีวิตเราเราจูงเองเราคือผู้เลือกเราคือผู้กำหนดส่วนหนึ่งวิบากกรรมเก่าอาจจะมากำหนดเราแต่เราไม่จำเป็นต้องเดินตามเวรตามกรรมมันผ่านมาเราก็ต้องสะสางเราต้องชดใช้แต่การเริ่มต้นใหม่ในปัจจุบันเราคือผู้กำหนดนะคะแม้แต่กรรมเก่าที่มาให้ผลเราในปัจจุบันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราเองสร้างไว้ไม่มีใครสร้างให้เรานะถ้าเราไม่สร้างไว้เราจะไม่ได้รับผลถึงแม้ว่าชาตินี้เราอาจจะถูกคนอื่นกระทำอะไรใส่เราก็เพราะผลมันมาจากเหตุที่เราสร้างไว้ในอดีตทั้งนั้นอันนี้คือความคิดมุมมองสาวดอยไม่ได้สอนใครนะคะไม่ได้สอนใครไม่ได้อะไรแค่เอาความคิดความรู้สึกความเข้าใจของตัวเองมาถ่ายทอดแบ่งปันให้กันฟังแลกเปลี่ยนกันเท่านั้นเองนะคะป้าไปนอนเถอะอาจารย์สาธุพวกเธอคือทะลึ่งหอยหอยว่าสันไม่ทะลึ่งป่านั่นแหละทะลึ่งหอยนั่นน่ะเออเนาะพี่แหม่มเนาะ